เรามาทำต่อกันในหน้าที่ 85 กันนะคะ จะเป็นตั้งแต่ข้อ 5 ถึงข้อที่ 8 ค่ะ มาดูกันที่ข้อ 5 ค่ะ 74 หารด้วย 16 ค่ะ 16 อะไรใกล้เคียง 74 มากที่สุดก็คือ 16 4 64 นั่นเองค่ะ ลบกันแล้วเหลือ 10 ค่ะ ยังหารไม่ลงตัว ให้เราใส่จุดทศนิยมที่ตัวตั้งแล้วเติม 0 ค่ะ แล้วก็ใส่จุดทศนิยมที่ผลหารด้วยค่ะ จากนั้นดึง 0 ลงมาค่ะ กลายเป็น 100 16 อะไรใกล้เคียง 100 มากที่สุดก็คือ 16 6 96 ค่ะ ลบกันแล้วเหลือ 4 ค่ะ ยังหารไม่ลงตัวนะคะ เติม 0 แล้วก็ดึง 0 ลงมาค่ะ กลายเป็น 40 16 อะไรใกล้เคียง 40 มากที่สุดก็คือ 16 2 32 นั่นเองค่ะ ลบกันแล้วเหลือ 8 ค่ะ ยังหารไม่ลงตัวนะคะ ให้เราเติม 0 ค่ะ ที่ตัวตั้งแล้วดึงลงมาค่ะ 16 อะไรให้ได้ 80 ก็คือ 16 5 80 นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วให้เราทำการตรวจสอบค่ะ โดยการนำตัวหารคือ 16 คูณผลหารคือ 4.625 ค่ะ อันนี้เนื่องจากตัวเลขค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจสอบในกระดาษทดค่ะ 4.625 คูณกับ 16 นะคะ 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 6 2 12 บวก 3 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 6 6 3 6 บวก 1 เป็น 37 ใส่ 7 ทด 3 6 4 24 24 บวก 3 เป็น 27 ต่อมาเป็นเลข 1 ในหลัก 10 ค่ะ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นค่ะ ตรงนี้ลืมเติม 0 ค่ะ จากนั้นก็ทำการบวกกันค่ะ แต่เนื่องจากเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ได้ 74.000 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 74 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 74 หารด้วย 16 จะมีค่าเท่ากับ 4.625 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ 45 หารด้วย 12 ค่ะ 12 อะไรใกล้เคียง 45 มากที่สุด ก็คือ 12 3 36 ค่ะ ยังหารไม่ลงตัวนะคะ ได้คำตอบคือ 9 ค่ะ ใส่จุดเติม 0 ค่ะ แล้วก็ดึง 0 ลงมาค่ะ ที่ผลหารใส่จุดทศนิยมเช่นกันค่ะ 12 อะไรใกล้เคียง 90 มากที่สุดก็คือ 12 7 84 ค่ะ 90 ลบ 84 เหลือ 6 ค่ะ ยังหารไม่ลงตัวเติม 0 แล้วดึงลงมาค่ะ 12 อะไรให้ได้ 60 ก็คือ 12 5 60 นั่นเองค่ะ ลบกันเหลือ 0 ตรวจสอบค่ะ ให้เรานำตัวหารคือ 12 คูณผลหารคือ 3.75 ค่ะ ได้คำตอบคือ 45.0 หรือ 45 นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำการตรวจสอบในกระดาษทด 2 50 ใส่ 0 ทด 1 2 7 14 บวก 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 2 3 6 บวก 1 เป็น 7 จากนั้นนำ 1 ไปคูณค่ะ 1 คูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นค่ะ หลักหน่วยอย่าลืมเติม 0 นะคะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งได้ 45.00 หรือ 45 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 45 หารด้วย 12 จะมีค่าเท่ากับ 3.75 ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ 7 ค่ะ 15 หารด้วย 100 นะคะ 100 อะไรให้ได้ 1 ไม่มี ให้ได้ 15 ไม่มีค่ะ ใส่ 0 ตัวตั้งใส่จุดทศนิยมเติม 0 ผลหารใส่จุดทศนิยมค่ะ 100 1 100 ค่ะ ลบกันเหลือ 50 ค่ะ ยังหารไม่ลงตัวนะคะ เติม 0 แล้วก็ดึง 0 ลงมาค่ะ 100 อะไรให้ได้ 500 ก็ 105 500 นั่นเองค่ะ จากนั้นตรวจสอบค่ะ นำตัวหารคือ 100 คูณผลหารคือ 0.15 100 คูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นค่ะ 100 คูณอะไรก็จะได้เท่ากับว่าตัวนั้นคูณกับ 1 แล้วเติม 0 ไป 2 ตัวข้างหลังนะคะ ได้ 15.00 หรือ 15 นั่นเองค่ะ แสดงว่าผลหารของเราที่เราหาออกมาได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้น 15 หารด้วย 100 จะมีค่าเท่ากับ 0.15 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 8 9 หาร 1,000 1,000 หาร 9 ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วค่ะ ให้เราใส่จุดทศนิยมและเติม 0 ค่ะ เติมไป 3 ตัวเลยค่ะ 1,000 หาร 9 ไม่ได้ เติม 0 ใส่จุดนะคะ หาร 90 ก็ไม่ได้ค่ะ หาร 900 ก็ไม่ได้ แต่หาร 9,000 ได้ 9 ครั้งค่ะ จากนั้นทำการตรวจสอบค่ะ 1,000 คูณกับ 0.009 ทศนิยม 3 ตำแหน่งได้ 9.000 หรือ 9 นั่นเองค่ะ สรุปดังนั้นค่ะ ดังนั้น 9 หารด้วย 1,000 มีค่าเท่ากับ 0.009 เสร็จแล้วค่ะในหน้าที่ 85 เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ